เรียบร้อย โอ้โหโดด รออยู่สักพักก็โม่นะครับ เฮ้ยเฮ้ย เอายากหน่อย ตัวสวย ครึ่งโหล โอ้โหมันปิด ปีนี้ขี่เลาะยิงไม่ค่อยได้ผลนะครับเพราะว่าปกติ ไซส์โลเนี่ยมันจะลอยอยู่ริมตลิ่งเลยขี่ยิงเอาสบายๆปีนี้ปลามันไม่ชุมนะครับ ริมตลิ่งเนี่ยแทบไม่มีเลย ก็ต้องอาศัย ดูตามกอไม้นะครับกอสโหนแล้วก็ ยืนรอเอา ยืนซุ่มดูเอา ถ้ามันมีตัวมันก็จะโม่ขึ้นมา ถ้าไม่มีก็ขยับนะ ปีนี้ต้องขุดหน่อยต้องเฝ้าหน่อย ลักษณะการยิงต้องตื้อหน่อย เรียบร้อย เนี่ยมันจะแอบขึ้นมากับ กับ ต้นสโหนนอนๆโอ้โห แล้วก็ยิงลอดช่องเอา แต่เอายากหน่อย ติดอะไรอีกอะ ตัวอ้วนๆอยู่ เนาะ อ้วนปึ๊บ ใส่กำลังกิน แล้วก็หมายแบบนี้นะครับลกๆเนี่ย ใช้สี่ผมผมใช้ สี่จุดห้า นะ เงี้ยงเดียว สี่จุดห้า เงี้ยงเดียว ยาวสามห้า ของเบนซ์ปาบิน ลดการเกาะนู่นเกาะนี่ และที่ใช้เป็น สี่จุดห้า เนี่ยเพราะว่า ปืนเรามันค่อนข้างแรงครับ ถ้าลูกเล็กมันก็ค่อยพอจะข้ามหัว เลยเอาลูกหนักๆไว้ก่อน แล้วเพราะเรายิงใกล้ ขยับไปเรื่อยๆครับ ไม่โดนดิ เฮ้ย กระโดดกันเลย หลับสนิท โอ้ย เล็กจังล่ะ ยิบย้อย อ้วนตับ หืมอ้วนจริง นี่ไม่โดนละ อ๋อขาด อือหือ โอ้โห โอ้ วันว่ายหนีก่อน บางตัวจริงๆก็ปลาปีนี้ จะเรียกว่าตื้อก็คงไม่พอต้องเรียกว่า ต้องหน้าด้านเลยครับ ปลาปีนี้ต้องหน้าด้าน หน้าด้านยิงมันอะ <laughs> มันไม่มีก็จะนั่งจนมันมีอะ สายวิ่งไปแล้ว ปลาเกลือ อ้วนตับ โอ้โหตัวน่ากิน ไซส์เนี้ยสุดยอดแล้ว ตัวใหญ่ไปก็ หนังเหนียว ปลาเกลือ ไม่โดนไง โดน ดอกฝั่ง อืมอ้วนตับอีกอะ ติดกิ่งอีกแล้ว โอ้ยเอาโดน อ้าวขาด โอ้ ตัวดีด้วย จะต้องกิ่งขวาง <coughs> ตรงเป้าหมายพอดีเป๊ะ
เออแม่งแห่เราข้างทางเลย
ดับเครื่อง เจ็บไหม
ใจเย็นดิเจ็บเปล่า
เจ็บเจ็บเจ็บ
น้อยหนึ่งครับ ไก่ยี่โทรศัพท์ไปที่ไก่
ตัวเล็กเอาเอา
ที่ไหน
โอ้ยตัวเล็กเจ็บไหลเลย เอามาเอา
ลื่นอะไรอ่ะ
นี่ครับ
เบรกเบรกไงมัน
ไม่ได้เบรกมันลงเนี่ยแล้วมันแท่แท่แท่
มันแท้มันแรงฉีดขึ้นมาไง
น้าน้าดึงหลังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพี่อยู่เฉยพี่อยู่เฉยเลย
อ่าน้าดึง อ่า เนี่ยขาบวมป่ะ
อืมบวมเลย
บวมอ่ะอืม
แต่ขับได้อยู่ละแต่ไปหลัก คือมันตรงมันแทก อ่ะเดี๋ยวนะ ทำให้ดู โอ้เจ็บเลย ไหวไหมขัดไปไหมบ้านไกลไหมพี่
ไม่ฝั่งครับฝั่งไม่ไกลเท่าไหร่
วัดวัดขวางโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นั่งก่อนดีกว่า
ไม่มองไม่ร้อง
พี่นั่ง
เจ็บเหรอลูก
พี่นั่งก่อนพี่นั่งก่อน
เป็นทุกคนไหมแผลเนี่ย
เจ็บอ่ะมันเจ็บอ่ะ
หนูไปเลยเข่ามือ อือหือร้อง
น้องเป็นกันหมดเลย มีโทรศัพท์ไหมพี่ มีเบอร์ที่บ้านไหม
นี่ครับ
อ๋อผมขับรถได้ครับไม่เป็นไรครับ
รับให้มารับเด็กๆกันดิ
มัน มันยังชาอยู่
มันยังช้าดิพี่
ไม่มันจะไปทำแผลเปล่าไอ้ตัวเล็กๆเนี่ย
อ่าเอาไปอนามัยก่อนนะไหม
เดี๋ยวไปทำแผลที่บ้านก็ได้มั้ง
แต่ไม่หักหรอกเป็นถลอกเฉยๆมัน
พี่พี่ไปวัดขวางใช่ไหม
ครับ
พี่ย้อนกลับลอดอุโมงค์ดีว่าพี่ ทางนี้มันพี่เจ็บด้วยแล้ว แม่มันเจ็บด้วยแล้วพี่ต้องข้ามถนนนะมันลำบากอ่ะ
ลอดอุโมงค์ไปอนามัยนี้ก็ได้
ลอดอุโมงค์เขาอนามัยดีกว่าพี่
เขาจะมีคนเปล่าอนามัย
ตอนนี้มียังมีอยู่
เหรอ ไซส์หยุมหยิมเลยครับวันนี้ โอ้โห หาตัวยากครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัว ได้มาแค่นี้ครับ หาตัวยากจริงๆครับวันนี้ ปลาหายากขนาดหน้าด้านหน้าทน <laughs> ตื้อแล้วก็ยังไม่ค่อยได้ผลครับ ไม่ค่อยเจอตัว แต่ก็ต้องหน้าด้านต่อไปครับ ตัวป๊อกป๊อกก็พอได้ใส่เกลือครับ ไซส์ที่ต้องการเลย กระดูกกรอบ หนังบางๆ เนื้อนุ่มๆครับ